วันนี้ พามาให้ชม แปลงเพาะกะหล่ำปลีนะคะ อันนี้เราเพาะมาได้ หว่านเมล็ดมาได้ประมาณเดือนเดือนหนึ่ง ก็จะมีผีเสื้อตัวเล็กๆสีขาวๆมาวางไข่อยู่เหมือนกัน แต่ใช้วิธีการ ป้องกันก็คือ หาดูเนี่ยโดนแทะโดนแมลง กินไป ก็กำจัด แล้วคราวนี้ก็จะมี วิธีการก็คือพ่น น้ำยาล้างจานนะคะ พ่นใส่ป้องกัน ไม่ให้ผีเสื้อมาวางไข่ มันก็ดีขึ้นนะคะ แมลงผีเสื้อมันก็ไม่ค่อยจะมายุ่งกับของเราเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเราจะเอาลงกระถาง ก็สามารถลงได้แล้วอ่ะเจอแล้วตัวหนึ่งนี่นี่ เพื่อนๆดูนะคะนี่หนอน หนอนผีเสื้อเนี่ยตัวเล็กๆเห็นหรือเปล่า นั่นน่ะ มันจะชอบ มาวางไข่และแอบอยู่ใต้ใบ เอานี่ฉีดเข้าไปเลย นี่ เดี๋ยวมันก็ จะตาย